สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อมาประคองใจน้องสองคนด้วยกันนะคะ น้องคนแรกบอกว่าตอนนี้กำลังทำงานที่ไม่ถนัด แล้วงานมันก็ยากมากเกินความสามารถค่ะ อยากจะลาออก ส่วนน้องอีกคนนึงก็บอกว่าตอนนี้ย้ายงานค่ะ แล้วก็ไปทำงานกับนายที่พูดจาไม่รู้เรื่องค่ะนะคะ ทั้งสองกรณีค่ะ ครูอ้อขอประคองใจในเวลาเดียวกันเลยนะคะว่าให้ใส่ข้อมูลลงสู่จิตใต้สำนึก ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่ามันยากลำบาก ทุกครั้งที่เรารู้สึกไม่ชอบ และไม่อยากไปต่อนะคะ ถ้าเราจะต้องไปต่อ ให้เราบอกกับตัวเองนะคะว่า ฉันกำลังเรียนรู้ สิ่งที่ยากมันจะเบาลงเลยนะคะ สิ่งที่เรารู้สึกเราเข้ากับคนบางคนไม่ได้ ถ้าเราคิดว่าเอาละมันเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ เราจะรู้สึกดีขึ้นค่ะ ลองใส่ข้อมูลลงสู่จิตใต้สำนึกนะคะ ฉันกำลังเรียนรู้ ฉันกำลังเรียนรู้ ขอบคุณที่ให้ครูอ้อประคองใจค่ะ แล้วได้ผลอย่างไร ส่งข่าวมานะคะ สวัสดีค่ะ